สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเรา โตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำบัวลอยมันม่วงกันค่ะ บัวลอยมันม่วงสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ตัวเขาก็จะไม่อืดนะคะ ต่อให้เราทิ้งไว้นานขนาดไหนก็ไม่อืด สีก็ได้จากธรรมชาติค่ะ ตัวเหนียวหนึบหนับกำลังดีทานคู่กับตัวน้ำกะทิที่หวานมัน อร่อยกลมกล่อมกำลังดีเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้เรามาเตรียมส่วนผสมได้ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครจดไม่ทันจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงค่ะ นำน้ำเปล่านะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไปต้มให้เดือดค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งกันค่ะ เราจะเทแป้งมันนะคะ สองร้อย กรัม ลงไปในอ่างผสมค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยมันม่วงที่เราบดไว้นะคะ ใครจะต้มใครจะนึ่งอันนี้แล้วแต่สะดวกเลย ในส่วนของมันม่วงนะคะ มันต้องร้อนนะคะ ก่อนจะใส่ลงไปในแป้งนะคะ ไม่ใช่มันเย็นนะ ไม่ร้อนก็อุ่นๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาเข้ากับตัวแป้งได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เอาน้ำที่เราตั้งไว้ให้เดือดแบบนี้นะคะ ให้เดือดจัดเลยนะ ใส่ลงไปในแป้งได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่เอามือลงไปคนนะคะ เราก็จะใช้ช้อนคนไปก่อนนะ คนผสมแป้งแล้วก็ทุกอย่างให้เข้ากันนะ เราก็ทยอยใส่น้ำลงไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งแห้งไปทยอยใส่น้ำนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครใส่น้ำเกินไปแล้วนะคะ ตัวแป้งจะแฉะเกินไปเนี่ย เราก็สามารถเติมแป้งมันลงไปได้ค่ะ ให้ทยอยเติมเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้แป้งลักษณะนี้ค่ะ ตอนนี้เราจะไม่ใส่ตัวน้ำลงไปแล้วนะคะ เราจะใช้มือนวดละ ตอนนี้เขาอุ่นๆนะคะ มือล้างแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาดค่ะ นี่เราก็นวดนะคะ นวดจนกว่าไม่มีแป้งสีขาวติดอยู่นะคะ นวดจนเข้ากันดีเลยประมาณนี้ แป้งที่ได้เนื้อจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เขาจะหนืดหนืดเหนียวเหนียวนะ นี่ เพราะว่าเราอยากได้ตัวบัวลอยใสๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวแป้งของเรามาตัดนะคะ ก่อนตัดนะคะก็ให้โรยแป้งนวลลงไป แป้งนวลที่ใช้ก็คือแป้งมันที่เราใช้ทำตัวบัวลอยนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เนื่องจากว่าแป้งของเราค่อนข้างที่จะเหนียวหนืดนะ เราก็จะเนี่ยค่ะชุบแป้ง แล้วก็ใช้มือตบๆนะคะ ความหนาของตัวแป้งนะคะ เราก็จะประมาณครึ่งเซนได้ค่ะ เราก็ตัดเนี่ยค่ะ ความใหญ่ก็ประมาณหนึ่งเซนนะคะ สำหรับตัวบัวลอยนี่อันนี้แล้วแต่ชอบเลย ใครอยากได้ตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรเราก็สามารถตัดได้ตามชอบเลยนะคะ ใช้ที่ตัดแป้งตัดได้เลย ใครไม่มีที่ตัดแป้งสามารถใช้มีดได้เลยค่ะ ชุบมีดกับตัวแป้งนวลสักนิดนึงนะคะ กันเขาติดเนาะ อันนี้เป็นพลาสติกเขาจะไม่ค่อยติดค่ะ นำแป้งนวลนะคะมา ใส่ในตัวบัวลอยที่เราหั่นแล้วด้วยค่ะ กันเขาติดกันนะคะ เนื่องจากแป้งของเราค่อนข้างจะนุ่มนะคะ เขาก็จะมีติดกัน เพราะฉะนั้นเราต้องโรยแป้งนวลลงไป โรยลงไปเยอะๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาเขามาร่อนออกค่ะ สำหรับตัวแป้งนวลนะคะ ใส่ตะแกรงแล้วก็ร่อนแบบนี้เลย มันก็จะง่ายสำหรับเวลาเราเอาไปลวกนะคะ เนี่ยค่ะ พอร่อนเสร็จเราก็เอาไปลวกในน้ำเดือด น้ำต้องเดือดนะคะ ก่อนจะใส่ตัวบัวลอยลงไปนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปตอนน้ำไม่เดือดเนี่ย ตัวบัวลอยของเราจะอืดง่ายนะคะ แนะนำให้ใส่ไปตอนน้ำเดือดเลย แล้วก็ คนเขาสักนิดนึงนะคะ เพื่อกันเขาติดกัน แล้วก็ ให้บัวลอยได้ความร้อนทั่วๆกันนะคะ เราจะต้มบัวลอยของเรานะคะ ไปเรื่อยๆเลย จนกว่าเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ พอเขาได้ความร้อนเขาก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาค่ะ พอตัวบัวลอยของเรานะคะ ลอยขึ้นมาแบบนี้เราก็จะต้มเขาต่อนะคะ เป็นเวลา สองถึงสาม นาทีค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าตัวบัวลอยของเราสุกดีนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟค่ะ ตักตัวบัวลอยนะคะ ไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ นี่สีสวยมากๆเลย เดี๋ยวเรานะคะจะตัก ไปใส่ในน้ำเย็นจนหมดเลยนะ พอเราตักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรินน้ำตัวบัวลอยของเราออกนะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาตัวบัวลอยที่สะเด็ดน้ำแล้วเนี่ย มาใส่ในกะละมังนะ เดี๋ยวเรานะคะจะใส่ตัวน้ำตาลลงไปค่ะ การทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ตัวบัวลอยของเราไม่อืดแล้วก็ไม่ติดกันนะคะ เราทิ้งไว้นานขนาดไหนเขาก็ไม่ติดกันค่ะ ตัวบัวลอยของเราก็จะดูดน้ำตาลเข้าไป ทำให้ตัวบัวลอยของเราใสแล้วก็น่าทานมากๆด้วยค่ะ พักตัวบัวลอยของเราไว้ก่อนนะคะ เราจะมาต้มน้ำกะทิกันค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน จากนั้นก็ใส่ตัวกะทิลงไปค่ะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะ ใครมีกะทิสดก็เอาตามสะดวกเลย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมสองใบค่ะ มัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คนค่ะ ให้ตัวน้ำตาลเกลือละลายดีนะคะ พอน้ำเขาเริ่มร้อนประมาณนี้เราจะไม่ให้เขาเดือดนะคะ ตัวกะทิ เราจะต้มไม่ให้เขาแตกมันค่ะ พอเขาเริ่มร้อนก็ใส่ตัวมะพร้าวอ่อนลงไปได้เลยค่ะ ตัวมะพร้าวอ่อนนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ วันนี้เราใช้ไปประมาณหนึ่งลูกนะคะ พอใส่ตัวมะพร้าวอ่อนลงไปแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาได้ความร้อนสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ไม่ให้เขาเดือดนะย้ำนะคะ เราจะไม่ให้กะทิของเราแตกมันนะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วก็ยกเขาออกจากความร้อนได้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาจะเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักตัวบัวลอยมันม่วงของเราลงไปนะคะ จะเห็นได้ว่าสีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วตัวบัวลอยก็ใสนะคะ ไม่ติดกันด้วย เทน้ำกะทิลงไปแบบนี้ เห็นมะพร้าวอ่อนไหมคะ น่าทานมากๆ โรยด้วยตัวงาขาวคั่วค่ะ ดูสิคะ น่าทานมากๆ สีก็ได้จากธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีความอร่อยเหนียวหนึบหนับจากตัวบัวลอยนะคะ ทานคู่กับตัวกะทิที่หวานมันเข้มข้นกำลังดี บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ